เราพาไปแลกกันนู่นครับตอนเนี้ย 38 38 พอขาขับขึ้นเที่ยว 20 เช็ดรถมั่วไปแล้วดูนู่น เช็ดมั่งถูมั่ง โอ้ หลายสิ่ง โอ้ย แลดูแลแล้วเนาะ พอขึ้นเที่ยว 20 ครับ ไม่อายครับ ไม่อาย ได้ พาไปสัมผัสนิด ติดดำนี่ทำพรือ แต่ติดดำ แต่ติดดำ แต่ใส่ไปถึงหน้าเลยดีกว่าป้า ลูกพี่ก็ นี่เที่ยวต่อเที่ยวครับ ใส่ติดตัวนี้เลย เที่ยวต่อเที่ยวมัน ถึงสองเที่ยวสามเที่ยวต้องเคลียร์ที ขูดกับแมคโคร แต่ก็ไปถึงหน้าแล้วครับผม ผมต้องให้แกแลกกับแกใหม่เลยว่าได้จำกำลังกับตรงกลางเปล่า ยกล้อมั่งใส่มัน ก็เล่นไปถึงหน้าแล้วเรียบร้อยเลยผม บอก ไปเที่ยวที่ 308 ว่าไป เดี๋ยวไหนป่ายางอะ ตูนปนป่ายาง โอ้ ไปทำต่อกันได้เลยวะ โอ้ พอขึ้นเที่ยว 20 เช็ดมั่วไม่แล้วนะ
โอ้ ป้า
นี่ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะ พอได้ต่อ 20 นะ
เที่ยว 20 ดูแลพิเศษ แต่ว่าไอ้นี่ทำมันก็มึงแล้ว
เนี่ย
ไม่เอาแล้ว
ไปเลย
นี่ ติดต่อห้างเนี่ย ถึงดิน พอดินปั๊บน้ำมันปลุกเม็ดใช่ไหม
มันเลย
นี่ปลูกเองงั้น
ปลูกเองอันนี้
ถึงพอขึ้นน้ำกำกูดกันนู้น
มัน
นี่ต้องทำให้เหมือนของมึงเลย
มัน
ใช้ป่ายางยาว
มัน
ให้ปาดแบบนี้
นี่ตอนนี้จะกี่ทีหักแล้ว
หักแล้ว
เพราะว่าตรงนี้ก็ผมเรียกว่าเล็กนู้นก็หักเป็นที่บนแล้ว ผมไม่รู้เลยว่ามันหักบ่อย
ไอ้นี่พอดำขึ้นถึงกำอยู่ใช่อะ ใช่ไหม ถึงว่ามันไม่เฉียดกัน สักวันมันปอบ
อยู่มัน อันผมไปทำไว้ตรงกลางให้เม็ดแล้วต่อ ได้ตามปากไปเลย ได้ตรงกลาง
นี่ไงมา
มาควันมวนไปเลยครับผม
คือรถแล่นนั่งเดิน เพราะว่าบุกงาน ถึงเราคนขับรถที่ไปแล้วอยู่เรือ
ใช่ ใช่ ใช่
จริงไหมอะ มันเอาแต่ไปหน้าอย่างไร
มัน
ถึงมันสู้ไป ให้รถดันมานี่ ก็ลงมาเลย